คือแบบ อย่าแซมแลม
เอามันบ้างอ่าแซมได้อะไรน้องแซมได้อะไรน้องก็บอกอยู่ฮัลโหลแล้วน้องเล่นเกมเพื่ออะไรฮัลโหลแล้วน้องจะดึงหน้าเพื่ออะไรถามจริงถามว่าชนะไหมก็ไม่ชนะฮัลโหลนะ
อะไรอยู่ มัว รีเพื่ออะไรที่ผมจะพูดมาถึง สามนาทีเนี่ยสิบนาทียังมาถึงเนี่ยเข้าข้างไปเลยนะมันก็โดนหยุดอยู่แล้วเนี่ยโอ้
แต่มันแพร่มากเลยบอกหลายครั้งแล้วเล่นเกมเขาใช้มือเล่นโอ้ยอยู่ดีก็ได้คุณดูอยู่ดีก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วคุณดูไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วหยุดรอมันบ้างคุณดูนะ
ย น่าอยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยอะไรอะไรไก่อะไรไก่อะไรอะไรน้องพี่ไม่มี
อย่านะไอ้หมู
อ่าสวยงามป้าสวยงามสวยงามป้า นั่นแหละฮัลโหลมันต้องแบบนั้นป้าป้าตาสว่างไงล่ะฮัลโหล
ไอ้ป้าป้าไปเต้นแอโรบิกก่อนนะ
ผมบอกแล้วว่าอย่าไปเข้าข้างไอ้ไก่สุดท้ายแล้วไอ้ไก่มันก็ทำให้ป้าเนี่ยภูมิใจหรอกแต่กล้ามาเข้าข้างผมเนี่ยเพราะไอ้ไก่กินมันโง่เกินเข้าใจไหมโอ้จริงอะถ้าไม่มีคอนเทนต์พวกรีทรง
ยาแถวนี้ไม่ชอบหรอกป้า ไปไปยุ่งกับมันนะไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอกชีวิตของป้าเนี่ยเรื่อง
reset หยุดเวลงหยุดเวลาเนี่ยก็คือผมบอกเลยว่าไอ้ไก่คิงเราแพ้ผมเป็นล้านกว่ารอบแล้ว
อะไรหรอแกมาอะไร
สุดยอดไปนะฮัลโหลสุดยอดไปเลย
อันนี้มันคุณติดมาก อ่อนมันจะอะไรก็รอบอะไร
โอ้ยอยากดูไหมใครจะชนะเนี่ย
ไอ้ดูสองพันห้าร้อยเลยมันจะมันจะเอาอะไรมันจะ
เล่นมาสองเดือนสามเดือนแล้วนะเฮ้ย
โง่เกินอ่ะขนาดหนึ่งนาทีมันก็ตามผมไม่ทันแล้วมันไม่ก่อว่า
โง่ไงเอาอีก อ่าได้น้องหนึ่งนาทีอะไรน้องตามไม่ทันอะไรนะตามไม่ทันอ่ะหมายถึงสมองหรือเปล่าที่มันตามไม่ทันอ่ะสุดท้ายแล้วสมองก็ยังอยู่ที่เดิมไง
สมองนะคนดูแล้วจะรีผมเพื่ออะไรเนี่ยหยุดมันก็หยุดอยู่แล้วมันจะไปชนะไม่วันนี้สมองเนี่ยมันกลับบ้านเหรอถามจริงมันจะรีผมเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไร
สมองไงที่ว่ามันยังตกต่ำแล้วก็ตกต่ำไงรู้นะ
ฮะเพื่ออะไร
คนที่สมองมันไม่พัฒนาเนี่ยมันก็ควรที่มันจะต้องอยู่ต่ำๆเนี่ยมันถูกแล้วลงไปเลิกแพร่บ้านแล้วก็ลงไปไอ้ไก่เคี้ยพี่พูดความจริงไอ้น้องพี่พูดความจริงไอ้น้องหวยหวนออกมาน้อง
มันเป็นอะไรวะคนดูเนี่ยอย่างโง่เลยนะผมถามเนี่ย ถาม เอามันอะไร
หวยหวนนะคนสงสาร
อะไรหรอเอาคน
เจริญเจริญเถอะนะเจริญเจริญเถอะคุณแค่นี้ตอนนี้จะตาสว่างเนี่ยเข้าข้ามันไปมันก็เหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมเลยมันมีความดีเลยเนี่ยหุบปากสิวะ
เนี่ย เนี่ย ผมเนี่ยเป็นสาวสุดของพี่เลย ไอ้นี่
เอามัน อะไรน้องอะไรน้องอย่าน้องอย่าน้องอย่าแพร่มเยอะเข้าใจป่ะน้องจะแพร่มเยอะเพื่ออะไรถามจริงแพร่มเยอะเพื่ออะไรนะสุดท้ายแล้วมันก็ไรประโยชน์นะฮัลโหลนะบอกแล้วอย่าแพร่มเยอะวาจาเนี่ยปากเนี่ยเก็บไว้กินข้าวเถอะนะเลิกแพร่มบ้างและก็เลิกพูดบ้างเข้าใจไหมคุณดูเขารำคาญนะคุณดูเขารำคาญนะไอ้โง่
ไม่ถึงสองนาทีอะไร ถามจริงมันทำเพื่ออะไรเนี่ย สมองปัญญาอ่อนเหรอถามจริงเลยเนี่ย คือไอ้โง่
ชีวิตไม่เคยโดนแซงเลยว่ะ
ก็ลงมาดิ
ใจไหมจะโดนแซงว่ะ สุดยอดนะคนดูนะสุดยอด
แต่ นี่ไง
ขอด่ามันก่อนเถอะว่าจะรีบรีบไปไหนจะรีบรีบไปไหนคนดูเวทอะไรอ่ะไอ้ไก่คิมไปไหนวะ
อยากไอ้พี่ก็ทำไม ตอนสอนคำสอน
ไอ้นี่มันจะเล่นของไงไอ้เนี่ย จะหาเรื่องไง สุดยอดนะสุดยอดสุดยอดคนดู โอ้ ยฝากอยู่คนดูมาลีผมทำไม มาลีผมทำไม ผมเกลียดคนดู ฝีมือไงความฝีมือมันขาดเกินไงโง่
ผมรู้มั้ยเนี่ยคนดู
ไก่เกินว่ะ โอ้รู้จักไหมคำว่าไก่อะ
สวย อะไรหรอกหรอก
เจริญเจริญจะได้พวกคนดูไอ้
จบ จริง มันจบไปแล้วนี่ก็ดูแล้วมันยาวสมองมันก็ตีไปแบบนั้นแหละ
นอกจากจะไม่ช่วยเนี่ยจะมาจองกรรมจองเวรกันเอง
เอาคนนั้นตีทำมาทำแบบนี้
ขอร้องมาขอร้องจะจะมาซ้ำสองเย้
ต้องมีความโง่เนี่ยมันไปนี่ทำมันไปเนี่ยโง่เนี่ยมันพูดมากเนี่ยเจออะไรน้อง
เจริญเจริญนะ ไม่ได้ไปแบบเนี้ย
ผมคนนี่ให้ผมก่อน